สวัสดีครับผม ตอนนี้ไฟมาแล้วเรียบร้อยครับ
เอาเสื้อผงเสื้อผ้ามา ขนมไข่ซื้อมาให้กินก็กินแน่
มีแต่แซ่บอะ ขนมไข่ กล้วยหอม
เออ ก็ได้ว่ามันสิได้ซื้ออันไม้แขวนพอ อันเนี้ยก็ห้าวตากกูแต่ เออ แม่ว่าค่อยซื้อเข้าไปว่าซั่นดอก เจ้าคุณไปแล้วบ่ บ่ เจ้าคุณเปิดเรียนพร้อมกันไว้เราก็ไปแล้วไปก่อนติ โอ้
ไฟอยู่หัวบนไอ้แกมเนี่ย
ให้ยายพาไล่ได้เลยบ่นี่พี่กุ้ง
ฮะ
ยายพาได้เลยบ่ ยายพา
เดี๋ยวเบิ่งตอนลูกเอ้ย เป็นตายายบ่
ไม่น่าจะมีอะไร
โอ้ย ของมันบ่แม่นมีหมดซุแนวบ่
บรรยากาศหลังเวทีหลังเต็นท์นะครับพี่น้องครับ
เป็นตายายก็ลงไปก่อน แบบขาลงมาก่อน
ทุ่งนาบรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้
มีแล้วเนาะ ตอนมันโทรไปบอกไปเช่า กูบอกว่ามันมีแล้วเนาะ ตู้เย็นน่ะ เปลี่ยนไปห้องไหนบาด
ฮักอ้ายอาศัยสุรา เปรี้ยวผาปะ ถ้าเขาไป
เป็นหยัง ออกมาเบิ่ง
1 เดือนผ่านไป ทาจนเบิดหลอดเหมือนเดิม
ให้ว่าหลอดละเดือน หลอดละอาทิตย์เลย
กะสิทาคักโพด
สิลงรถกะทา
เอาไมค์ก่อนนะ เอาไมค์ก่อนนะ
ไอเบียร์ เมาตอนอกหัก บ่คือเมาตอนเริ่มฮักใหม่
สภาพ
อย่ามาหัวขวนค่อยนะ
เอาถือให้นะ
ล่าสุดอยู่บนคฤหาสน์สองกุ้ง แล้วคือจั่งไปเก็บถ่านมานี่ล่ะ
หนีไปเลยเดี๋ยวเอาไป
ชุดสีขาวข่อยบ่ต้องเอามา
เอาเลย
นั่นล่ะ
บ่
เออ บ่เอา ใส่สีเหลือง นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ แลงๆ ท้องฟ้าโปร่งใส ร้อนแฮงค่ะมื้อนี้ตอนกลางเว็น แต่ว่าค่ำมาก็เย็น เริ่มเย็นแล้วค่ะ
ว่ามีหยังจำเป็นการซื้อก็ค่อยหาไป ตั้งใจเรียน
จัดของพร้อมแต่งตัว เอาปลั๊กไฟบ่เข้าติ
เออ แทนที่สิไปก่อนฝนหาน ค่ำมาฝนตก แทนที่สิว่าไป ผมไปย่านฝนตกก่อนวะ ทักไปว่าไงถามว่าจำได้มันมาบอกแม่ว่าโรงเรียนผมเปิด 12 13 ผมเลยทักไปว่าอยู่บ้านบอกว่าโทรไปหา พอดีโทรทักไปมันก็โทรมาหาผมเลย น่าจะขับรถ แม่ผมจะขนอีหยังมาหลายเสื้อผ้า ผมย่านได้ขนกลับไผว่าให้ขนไปหลายเนี่ย ขนไปก็ซ่างมันเถอะแม่ว่า
โอ้โห อาบน้ำมาเหงื่อแตกแล้ว
มันร้อนเนาะ
ฮ้อนไส มันบ่ได้ฮ้อนปานนั้น
ไผว่าบ่ฮ้อน
ฮ้อนไส อากาศออกจะดีกว่าทุกวัน
ดีสำหรับเจ้า แต่บ่ได้ดีสำหรับข้อย
โอ้
สิมาซุ่มอีหยังก็ว่า
หน้าผากเหลี่ยมมงๆ อยู่
แม่ แม่ไปรอมาค่ะ
อุ้ย บ่ทันได้ตากบ็อกเซอร์เลย
เอาเดี๋ยวเจ้าหนูอะไรแม่ย่างออกมาขอแม่ก็จะ
เออ เดี๋ยวจั่งมาตากใหม่
บักห่ามันนะ แม่มันก็ให้ทอดเป็นรอบเป็นบอน
โอเคครับ ไปเลาะหน้างานครับพี่น้องครับ
ยังรอบอ่ะ
โอ้โห
พี่ผมก็สิมาถ่ายเนาะ
โอ้โห เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ย เพิ่นซ่อมรถนะครับ โหมาอีกแล้ว
โอ้ยขับพี่เลยโอ้
อยากซีเนาะ
ตรงมันนั่นนายบ่ต้องมันนั่นเอาตัวนี้
เอาหัว โอ้โหเดี๋ยวเอาไปหานั่นเอาตอนนี้นะนี่นะตอนท้องมันนี่นะ
เปียกกินไปเขา
กินแล้วครับ
กินในเด้อหน่อยอยู่
ผมอยากกินต้มอึ่งพี่เปา อยากกินแบบต้มส้มกบไปจังสัน
คุณพี่กินก็เป็นแบบกินตะไคร้
วันนี้ยังตักขึ้นมาหยอกเข้า
เกียตัวกินไข่
เล่นหนีแล้ว
แต่ตุ้ยเราไปใส่บ่ได้ นะครับไปใส่บ่ได้
ผม
ต้องทำงานอยู่นี่ครับจริงๆผมอยากไปน้ำอยู่
พ่อเป็นคนไทย
ไม่ยากดอก
เพิ่นเป็นคนหยอก
พ่อไอ้พ่อไอ้พ่อ โอ้หกระวังหกขอบคุณหลายๆเนาะ
บ้ามไปใส่นะ
ระวังหกนะ
บอกพุ่งคนจับป้าเนี่ย
อุ้ยเสียวเงินให้ติ๋วขอบคุณหลาย
เอาไข่เจ้าพี่ป้าสองคนเห็นรู้เด็กว่าล่ะ ทั้งชีวิตก็ไม่อยู่ซ้ำนี่แหละพี่ป้า
เอ้าก็ว่าบาทอยู่ฟังตรงขาแม่นบ่
นี่นี่ค่ะ10 โลนี่
เอาบัตร
พี่เป้าพี่เป้ามาหัวจีอยากคุณสอนมาเมื่อเช้า เลี้ยวซ้ายนะบ้านหนู2 โล
บ่เอิญเข้าไปห้อนเฮียน
อุ้ยกะยานรบกวนเนาะ
ปล่อยรบกวน
หยังเขาบ่มีหมองรับหมองนอนบ่เอิญเลย
โอ้ย
ไว้นอนอยู่วัด
ไปเราเลาะหน้างาน ซื้อเสบียงมาตุนไว้นะครับ พี่น้องครับ
พ่อแฟนก็เราเสียก็เลย
ให้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม บ้านเพก อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ